ไงสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม MZG channal กันอีกแล้ว โอเคครับ วันนี้เรากลับมาเล่นเกม 012 Dissidia Final Fantasy กันอีกแล้ว โอเค เริ่มเล่นกันเลย ปิ้งเวล50 normal โอเคครับ เมื่อคลิปนี้เราเล่นพี่เจษไป ตาเจษ เป็นพ่อของทีดัส โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเจ๊ใหญ่แห่งกลุ่ม 012 กันนะครับ Lightning ผมซื้อลุกหมดแล้ว โอเค ลุกนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูความสามารถก่อน ทำอะไรได้ รู้สึกมันคุ้นๆ แปลกๆนะ ใช่จริงด้วย มันคนกดผิด เวล50 normal โอเค เมื่อกี้กดผิดครับ กดผิด <laughs> โอเค ไอ้นี่พอได้อยู่ พอได้อยู่ ไอ้เนี่ย ซัมมอน ไอ้อสูรปราสาท จะล็อกค่าโจมตีแบบสีเลือดของเราไว้ ทำให้ไม่ลด หรือไม่เพิ่ม นั่นแหละ โอเค ลุก ลุก โอเค เสียเวลามากแล้ว ไป ปิ้ง รอบวัน Lightning ปะทะ รากูน่า เป็นหนึ่งในกลุ่มของ 012 โดยมีเจ๊ Lightning เป็นหัวหน้าครับ เน่ ชุดตำรวจ เอ้ย หลบได้ เอ้ย หลบได้อีกแล้ว ไม่เข้ามาฉันไปหานะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โลแตกเบี้ยง เซดัง เอ้ย เรียบร้อย ชุบปั๊บปั๊บ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เล่นเจ Lightning ไม่คุ้มเลยแฮะ จึ๊บ ไอ้ชึบ เปี้ยง ชึบ ชึบ เปี้ยง โลแตก เฮ้ย โอ้ย เคฟก้าเหรอ ชิง เรียบร้อย ดับตับผิวดอกกุหลาบ จึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตับผิวดอกกุหลาบ ตับผิวดอกกุหลาบ ชื่อท่า ชิงชิง เฮ้ย นักรบแห่งแสง ช่วยหน่อย ระฆังแสงไปเอาระฆังแสงก็จุ๊บปึ๊บ จึ๊บปึ๊บ เฮ้ย หลบได้ ชิงชิง เปี้ยง ตัดดอกกุหลาบ ตัดกุหลาบเฮ้ยชี้ท่าสวยดีนะ ชึบ เฮ้ยหลบได้ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บป้องกันได้เหรอ ชิง ชิง โอ้ ชิง ไร โบ ดอกกุหลาบสวยงามมากจุ๊บปุ๊บปุ๊บชึบ ได้ เธอสู้ได้แย่มาก <laughs> Lightning ปะทะซีดานไทเบิล นักรบจากภาค 9เป็นลิงนั่นเองครับ ครึ่งคนครึ่งลิง ฉันต้องการต่อสู้ ชิงพิงเพียง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า เดี๋ยวเป็น หัวหน้ากลุ่ม012โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า จะแพ้ไม่ได้ ชิงชิง โอ้ยโอ้ยอ้า เดี๋ยวทำไปเล่นไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า เฮือโดนเตะ โอเคครับผมขออนุญาตเสียงหางจิ้งจกนะครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยอ้า คลังแสง โดนมันแย่งไปซะแล้ว เอ้ยชิบปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้อ้า หางจิ้งจกมา ชึบปึ๊บ ชึบปึ๊บ โอ้ยโอ้ยถึงได้ไงวะโอ้ย ชึบปึ๊บปึ๊บ ยิงปืนได้ จิ้วจิ้ว โอ้ยถึงด้วยโอ้ยโอ้ยอ้า โอ้ย ชิงชิงเปียง เอาปืนไปปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ย ชิงชิง Lightning ไม่ใช่ อัศวินแห่ง อัศวินแห่งแสง ชิงชิง ชิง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  ฟอเรียนออฟติวอ่านไม่ทันชิงปิง ชิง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 ปิง ท่าสวย ชิงเฮ้ยเกือบไป ชิงโลแตก อะไรอะ แย่ละ กำ ไม่น่ารีบใช้เลย เฮ้ยชิง ต้องใช้ตอนที่ยังมีพลังโจมตีอยู่นะครับ ไอ้ทำเกี้ยชิง ระฆังแสง เดี๋ยวระฆังแสงก่อน ชุบ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ชิงชิง ชิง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  โอเค ความสามารถหมดแล้ว สมอนหมดแล้วชิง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 เพียง ชิงชิงโลเต็กชิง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  Final Blow น่าเท่มากอะ เจ๊สายฟ้าเราชิบปุ๊บปุ๊บ ชุดตำรวจนะครับ นายสู้ไม่ดีเลยนะ ไปต่อ ปิ้ง Lightning ปะทะบาสพระเอกจากภาค6ภาค5ภาค5โดยมีคู่หูคือซูเปอร์รอส ฉันต้องการต่อสู้อีกแล้วชิงชิงฟิง เธอก็ผิดแต่เอาเหอะได้เหมือนกันนะ ชิงเปี้ยง ยังครับยังไม่จบ เอาไหม โอเคหมดละ ลงมาสิ ไม่ลงมาขึ้นไปหานะโอ้ยโอ้ย บัสนี่เป็นความสามารถก๊อปปี้พลังจากรุ่นพี่หรือรุ่นน้องคนอื่นได้ครับชิง ชิงเปี้ยง เฮ้ยนะว่าเป็นความสามารถที่โกงมาก ชิงชิงเปี้ยง ไหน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 โอ้ยอ้อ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  ใช้ดาบของทีดัสโอ้ยใช้หอกของอ้อยเคน อ้อยโดนต่อย โดนแย่งไปซะแล้วอุ้ย รุ่นพี่บัสเอ้ยเอ้ยเปียง ตัดกุหลาบอ้อ โจมตีห้องกันทำไมเราโดนวะอ้อยอ้อยอ้อย อ้อยอ้อย เอ้ย เอ้ย อ้อ โอ้ย ผัว ไม่ใช่ผัวสิ นักรบแห่งแสง โอ้ยโอ้ย ไอ้ชึบ ชิงเปียง ระฆังแสง ไอ้ชึบ เก็บระฆังแสงโอ้ยโอ้ยโดนได้ไงวะ ชิงโอ้ยป้องกันได้โอ้ยโอ้ย โอ้ยดาบผีคลาวโอ้โอ้โอ้อาโลแตก อ้า เดี๋ยวต้องเอาจริงละ Lightning ไปถึงหัวหน้าโอ้ยอ้อ speed มันสูงมากโอ้ย ชิงเปียง ศูนย์ช่างมัน ลงมาสิไม่ลงมาขึ้นมาหานะ อ้อ ชิงโลแตกชิงเปียง ตัดกุหลาบอ้อ อ้อเซเบลัส เฮ้ออ้อย โอ้ยร่างเอสโมดโอ้ยอ้ออ้อยอ้อ เดี๋ยวผมแพ้แน่เลย เอ้ย เอ้ย เออ เออป้องกันได้เดี๋ยว X มันจะหมดละ X โหมดจะหมดละ ชิงไม่ถึง ชิงเปียง เรียบร้อย X mode อ้อ ชิง เปียง เอาไม่ติดช่างมัน ชิงเปียง ปุ้ม เออ รุ่นพี่คนนี้เก่งมาก จิ๊บ
By the skin of my teeth.
skin ของเธอสั่งแปลผิดโทษโทษโทษ โอเคครับ ต่อไป Love for Lightning ปะทะ เคฟกาบาลาโซ ตัวร้ายจากภาค6นางเอกสวยมาก จิ๊บปึ๊บปึ๊บ จิ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยน้ำแข็งหลบไม่ได้ น้ำแข็งนี่หลบยากมากโอ้ย แล้วตีแรงด้วยนะ ชิงชิงเปียง ตัดกุหลาบเบอร์ โอ้ยบัสโอ้ยบัสบัสบัส เอ้ย โอ้ย ชิงตัด เฮ้ยไอ้จุ๊บปึ๊บ จุ๊บปึ๊บ เฮ้ยอ้อยอ้อย เดี๋ยวโลแตกแล้วอ้อยโลแตกอ้า เกลียดทานมากโอ้ยอะไรเนี่ย สั่งห้าม summon อีก โหดไปละเอ้ยเออ นักรบแห่งแสงช่วยที ชึบเปียง โอ้ย อ้า ไปชึบเปียง ไปชึบเปียง โอ้ยปีก ชิงโอแตกชึบปุ๊บเปียง ชิงเปียง มามามาเจอกันสักตั้งตัดกุหลาบชิงเฮ้ยหลบได้อ้อยน้ำแข็งอ้อย ชึบเปียง ไรนักรบแสง ชึบอ้อย อ้า ตัดกุหลาบชิงหลบได้อีก ปีกอ้อยป้องกันได้ชิงฟิงเปียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครเอาเราไปเอาเองก็ได้ ระฆังแสงชึบ ไอ้ชึบ ตัดกุหลาบ ตัดกุหลาบ ชิง ไม่ เอาโลแตกเฉยอ้อยอ้อย โอ้ยมาสู้อะไรตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลย ไอ้ เฮ้ยนี่มันก็เรียกเอาเรียกเอาแล้วอ้อย เฮ้ย อ้อย เรียกเอาเรียกเอาอ้อย เฮ้ย มองไม่เห็น ชิง ตัดกุหลาบ ชิงเพียง จบ จุ๊บปุ๊บจุ๊บ
That wasn't too bad of a fight.
เธอต่อสู้ได้แย่มากแย่อะไรแล้วเกือบตายแล้ว โอเครอบสุดท้ายแล้วโกเบต โหดซะด้วยสิไม่เป็นไร Lightning เจ๊ใหญ่อยู่แล้ว เอาแรก attack บวก40ฉันจะต้องชนะนายให้ได้โกเบตเอ้ยเอาป้องกันได้โอ้ยอ้า โอ้ยโดนโอ้ยโดนเตะ ชิงตัดกุหลาบ ชิงชิงเพียงเซดัง เพียง700สายฟ้าทรงพลังเพียง ได้เหรอป้องกันได้ไอ้ โอ้ยอ้าโอ้ยโอ้ยโดนเตะอ้า โอ้ยโลแตกเป็นไงเพียง ตัดกุหลาบ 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 โอ้ยอ้า โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนอีกเหรอโอ้ยโอ้ย เรียกใครมาวะ เมื่อกี้ไม่ได้ดู เฮ้ยชิงตัดกุหลาบหลบได้โอ้ย ชิงชิงเออ ถ้าคอมโบไม่ได้ใช้โอ้ยโอ้ยอ้าอ้า นักขังแสง จืบ ถึงจะน้อยแต่ก็มีค่า ชิมพิม ชิมโอ้ยโอ้ยอ้าโอ้ย โอ้ยเฮือมันไม่เห็นโอ้ยโดนเตะ ชิงเออโลแตกชิง อ๋อมันเอาไอ้ พ่อของทีดัสมาเจสเอง ชิง โอ้ยโอ้ยเฮืออ้อถึงด้วยเหรอ ชิงเปียง ผมใจสั่นมากตรงเนี้ยผมตื่นเต้นอะชิมจุมชิงชิงชิงเพียง อัศวินแห่งแสง พระเอกภาคแรก ลูกพี่น้องก็ โอ้ยอ้า ชิงโลแตกชิบชิบเปียง ตัดกุหลาบ 1851ชิบชิบ victory
That wasn't too bad of a fight.
เธอสู้ได้แซ่ <laughs> เธอสู้ได้แย่มาก แย่อะไรล่ะ เรียบร้อย นี่ skin 2นะครับ หัวขาว สวยสวย สวยกว่าไอ้ skin ตำรวจอีก โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Dissidia 012 Final Fantasy วันนี้ เป็นครับ สนุกกันไหม ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ๊สายฟ้าเราเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> โอเค โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป โอเคครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บาย เย่วู้